ฟังธรรม ช่วงเช้า
ช่วงนี้มีอยู่ตัว แต่บ่บ่ได้ใครอ่าน บ่บ่ใครอ่าน แต่สุหลับ
นั่งนิ่งเงียบสงบ จะได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า เบื้องต้น ข้อวัดปฏิบัติที่นี่จะขอบอกไว้ก่อน ญาติโยมบางคนบางท่านบอกว่า เอ๊ะมาวัดนี่ทำไมไม่เห็นมี ทำน้ำมงน้ำมนต์อะไรบางคนวะ ก็ขอบอกไว้เลยว่า สำนักแห่งนี้ ข้อวัดที่นี่ ไม่ไม่ได้ทำนะแต่ว่าจะทำ เวลาจำเป็นจริงๆเวลางานสำคัญจำเป็นที่จะต้องทำ แต่ว่าทำตัวนี้ไม่ได้ทำเพื่อ ความ ให้ ดีให้วิเศษอะไร ทำเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง สลัดไปเพื่อเย็นชุ่มฉ่ำก็พอจะทำแค่นั้นนะ เนี่ยให้ให้คิดแบบนั้นนะไม่ได้คิดเพื่อให้ ศักดิ์สิทธิ์วิเศษอะไรนะอย่าไปคิดแบบนั้นนะอันนี้หมายถึงที่นี่จะทำเวลาจำเป็นเท่านั้นนะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ทำ ทำแล้วก็เพื่อจะเป็น ความชุ่มเย็นของญาติโยม เผื่อบางคนนะ ตอนนั้นแหละแต่จะให้ทำเพื่อจะให้ศักดิ์สิทธิ์วิเศษอะไรไม่ทำหรอกนะ คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอน ท่านก็สวดไว้แล้วในคำแปลในธรรมะทั้งหลายถ้าเราได้ศึกษาในพระไตรปิฎกบ้าง พระไตรปิฎกเนี่ย ไม่ใช่จะมีเฉพาะคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะ มีทั้งเถรีคาถาเถระคาถา โอวาทของพระพุทธเจ้าก็มี มีทั้งของพระสาวก มีทั้งของพระเถรี มีทั้งของภิกษุณีอะไร มีอยู่ในนั้น พระไตรปิฎก คือ คำสอนทั้งหลายที่ประมวลลงในพระไตรปิฎก ส่วนมากจะเป็นสาวก รวบรวมจำจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้ามาสังคายนามาบัญญัติขึ้น และก็จะมีคำสอนของพระสาวกเข้าไปอยู่ด้วย ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระสาวก ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะเหมือนกันทั้งนั้น เป็นแต่ว่าอุบายในการสอน แบบในการสอนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็เข้าหลักของพระพุทธเจ้า บางทีพระพุทธเจ้าท่านเหนื่อยอะไรอย่างนี้ งานท่านมาก ช่วงเช้าบิณฑบาต ไปโปรดสัตว์ ไปแสดงธรรมให้แก่ผู้ที่สมควร ที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม นี่แหละก็คือข้อวัดของพระพุทธเจ้าให้โอวาทแก่ สงฆ์บ้าง ตอบปัญหาเทวดาบ้าง นี่ หลายอย่าง ท่านก็เหนื่อย บางทีท่าน ท่านก็นั่ง ท่านก็มอบหมายให้พระสาวกขึ้นไปแสดงธรรมแทนเหมือนกัน ท่านก็ ท่านสารีบุตรขึ้นไป โมคคัลลานะ อานนท์ แสดงธรรม ท่านก็ลงไปนอนสีหาไสยาสน์ฟังอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างๆ แล้วก็ให้สาวกแสดง พอสาวกแสดงเสร็จ ท่านก็ตื่นพอดี พักผ่อนแล้วพอดี เสร็จพอดี ตื่นขึ้นมาท่านก็บอก เออ คำสอน ที่ท่านสอนเนี่ย ถ้าเราเทศเราก็จะเทศอย่างนี้แหละ ถ้าพูดภาษาบ้านเรานะ นี่แหละ ให้เรารู้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าของพระสาวกทั้งหลายล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะเพื่อจะทำให้ไปสู่ความพ้นทุกข์ ทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาเฉพาะของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะ สำคัญหมดเลยนะ ถ้าเราตัดของ พระสาวกออก ธรรมะของพระพุทธเจ้าแทบจะไม่เหลือเลย เพราะว่าส่วนมากจะมีแต่คำสอนของพระสาวกทั้งนั้น เยอะมากเลยในพระไตรปิฎกนะ ถ้าเราได้ศึกษา นี่แหละวันนี้ก็ ช่วงเช้า เวลาตีห้าสิบเอ็ดนาที หลังจากเราไหว้พระสวดมนต์ สวดมนต์แปล รู้ธรรม รู้ตามคำสอนของท่านว่าท่านสอนอะไร ไม่ว่าจะเป็นบทสวดต่างๆ คำแปลก็มีอยู่แล้ว ไม่ว่ากัน เราเคยได้ยินสวดพรมน้ำมนต์ชยันโตโพธิยาอะไรพวกนี้ รวมรวมลงแล้วก็อยู่ที่ตัวเองเท่านั้น จะทำเอาหรือไม่เอาเท่านั้น ทำดีก็เป็นสิริมงคลที่ดีแก่ตัวเอง ทำไม่ดีก็ เป็น อวมงคล ตัวตัวเอง เราทำไม่ดีขนาดไหนจะไปขอร้องให้ พระเจ้าพระสงฆ์รดน้ำมนต์ให้น้อย ดวงไม่ดีเลย บางคน ดวงไม่ดีเลยรดน้ำมนต์ให้หน่อย ก็ตัวเองมันทำไม่ดีมันจะดีได้ยังไง แต่อีกอย่าง ทำไมถึงบางคน ทำดี แต่ว่าผลกรรมที่ไม่ดีก็บีบคั้นเอาเสียเหลือเกิน อันนั้นเป็นผลกรรมจากอดีต เราแก้ไม่ได้ นะ ก็ต้องยอมรับไป แต่ไม่จำนนนะ ก็ต้องมาทำกรรมใหม่ที่ดี ให้มากขึ้น กรรมใหม่ตัวนี้แหละจะเป็นกำลัง จะเป็นผล พอความดีกำลังมากเท่าไหร่ มากยิ่งขึ้น ความชั่วนั้นก็จะค่อยเบาบางลง เบาบางลง แต่กรรมนั้นก็ต้องได้รับเหมือนกัน กรรมมีทั้งดีและไม่ดี กรรมชั่วบ้างดีบ้างนะ ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราอดีตบ้าง ปัจจุบันบ้าง แต่อดีตมันแก้ไขอะไรไม่ได้ อย่างอดีตไม่ใช่ไม่ต้องจำเป็นต้องชาติก่อนหรอก อดีตที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ย หรือวันก่อน หรือตอนเราเป็นเด็กหรือเป็นหนุ่มอะไรแบบเนี้ย เราทำอะไรมาบ้างที่ไม่ดี นั่นแหละมันแก้ไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำดีในปัจจุบันให้เพิ่มมากขึ้นนะ แก้ไขปรับปรุง นี่เลยเรียกว่าศีล ก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับปรุงพฤติกรรมของตัว จากที่ไม่ดีให้มันดีขึ้นไป จากมันดีแล้วพัฒนาให้สูงขึ้นไปอีก นี่แหละความเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นแก่ตน ไม่ต้องไปจำเป็นต้องไป พรมน้ำมนต์ไปรดน้ำมนต์หรอก แต่ว่าไม่ได้ปฏิเสธนะ เวลามีการมีงานที่ทำประเพณี คือผู้ที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ย จะไม่ต่อต้าน จะไม่แอนตี้ จะไม่ปฏิเสธ แต่ว่าจะรับหรือไม่รับนั้นอยู่ที่ใจของท่านเอง นะ จะไม่ว่าว่า เออ ตรงนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ดี ท่านไม่พูด ถูกหรือผิดนั้นอยู่กับใจท่านจะพิจารณา นี่คือผู้ ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม เราชาวพุทธ มีเหตุมีผลนะ อย่างอาตมาได้แสดงไว้นั่นแหละ ตอนเช้าได้พูดธรรมะไว้ โอ้ไม่ใช่ตอนเช้า เมื่อวานนี้กลางคืน มีเหตุมีผลนะ เหตุมีผลจึงมี ผลเหตุไม่มีผลก็ไม่มี นี่เราสวดเมื่อกี้ก็เจอเหมือนกัน ที่ อุปติสสะได้ไป ขอฟังธรรมจากพระอัสสชิ พระอัสสชิก็ว่าโอ้ยเราบวชไม่นานว่างั้น เราบวชไม่นาน ธรรมะเราก็จำได้นิดหน่อยจากคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วว่าเยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสัมมโน ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระพุทธเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับไปแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น พระสมณเจ้ามีปกติสอนอย่างนี้ ประโยคที่ พระสารีบุตร พระอัสสชิแสดงให้แก่อุปติสสะหรือสารีบุตร ตอนแรกอัสสชิจะไม่แสดงนะ อุปติสสะก็เลยว่า ท่านแสดงไปเถอะ หน้าที่ท่านเป็นผู้แสดง แต่หน้าที่ทำความเข้าใจเป็นหน้าที่ของผมเอง ว่างั้น ฟังแล้วเหมือนอัตตาตัวตนอีโก้สูงนะ อืม หน้าที่ทำความเข้าใจเป็นหน้าที่ของผมเอง แล้วก็ได้แสดง นี่แหละเป็นเหตุ มีเหตุเนี่ย พอฟังปั๊บได้สำเร็จโสดาบัน คำว่าโสดาบันเนี่ย ก็คือรู้ว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ละได้ในสังโยชน์ ข้อที่หนึ่ง วิจิกิจฉา ความลังเลในพระรัตนตรัย ความลังเลในคำสอนของพระพุทธเจ้า มีเหตุมีผล มีกรรมเป็นของของตน รู้ ไม่สงสัย ไม่สงสัยว่าเกิดมาจากไหน ไม่สงสัยว่า ทำดีจะได้ดีไหม ทำชั่วจะได้ชั่วไหม ท่านไม่สงสัย นี่เรียกว่าวิจิกิจฉาหายสงสัยโดยประการทั้งปวง เคารพในพระรัตนตรัย ไม่มีสรณะอื่นยิ่งกว่า เลิศเลอประเสริฐที่สุด และก็ศีลพัตตปรามาส เป็น สังโยชน์ข้อที่สาม ก็คือไม่มีการถือศีลพรต ไม่ได้งมงาย ไม่ได้ว่าไป ปลุกเสก เป่าหัว แล้วจะดีจะวิเศษขึ้นมา อันนี้เป็นต้นนะ ยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ก็มีมากกว่านี้ ให้เรา เราก็คงเข้าใจ นะว่าก็คือสิ่งที่มันงมงายทั้งหลาย สิ่งที่ ศีลพรตทั้งหลายของ พระพุทธเจ้าท่านไม่พาทำ พอเข้าใจแล้ว หายสงสัยลังเล แล้ว เข้าใจ โสดาบันสำเร็จแก่อุปติสสะ อุปติสสะก็เลยเข้าใจ ไปบอกเพื่อนก็คือโกริตะ พระโมคคัลลานะนั่นแหละ ตอนนั้นเป็นโยมอยู่ ไปบอกเพื่อนว่า ก็ไปแสดงให้เพื่อนฟังอีก เพื่อนก็บรรลุโสดาบันจึงไป กราบพระพุทธเจ้าขออุปสมบท เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวา สำคัญนะ เป็นผู้มีฤทธิ์มาก คือพระโมคคัลลานะ มีปัญญามากก็คือพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ วันนี้จะยกตัวอย่างพระโมคคัลลานะ ทำไมผู้ ท่านเป็นพระอรหันต์ด้วย และก็มีฤทธิ์มากด้วย คำว่าอรหันต์เนี่ยไม่ทั่วไปนะ ว่ามีฤทธิ์นะ บางคนว่าอรหันต์เนี่ยต้อง มีฤทธิ์มีเดช เหาะเหินเดินฟ้าดำดินบินบนได้ เนี่ยอันนี้บางคนเข้าใจอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ทุกองค์ ท่านจำแนกไว้ พระอรหันต์สี่ประเภท สุขวิปัสสโก เตวิชโช สละชละพิญโย จตุปฏิสัมพิทัปปโต สี่ประเภท ประเภทที่หนึ่ง สุขวิปัสสโก ก็คือ ผู้ไม่ได้ มีสมาธิสมาบัติอะไรที่ แบบ ลึกๆได้นะ มีปัญญานำนะ นี่ยกตัวอย่างให้ฟัง ไปแบบเรียบๆธรรมดา ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชนั่นแหละ พูดง่ายๆ เป็นอรหันต์เฉยๆ สิ้นกิเลสเฉยๆ แต่ไม่มีฤทธิ์ เตวิชโช ได้วิชาสาม ระลึกชาติได้ รู้การจุติเกิดของสัตว์ได้ และรู้การสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส ชละพิญโย หูทิพตาทิพย์ นะ อย่างรู้วรจิต อันนี้ได้ จตุปฏิสัมพิทัปปโต มีการแตกฉานใน การแสดงธรรม มีการแตกฉานใน เอ่อ แสดงเหตุ ชี้แจงเหตุทั้งหลายของธรรมทั้งหลาย คือ เก่งมากในจตุปฏิสัมพิทัปปโตนี้ นี่แหละจึงพูดว่าให้เข้าใจว่า พระอรหันต์ในครั้งพุทธกาลหรือในยุคปัจจุบันก็ดี ล้วนแล้วแต่แตกต่างกันไปนะ ไม่ว่าจะเป็นโยม ไม่ว่าจะเป็นพระ ก็เป็นอยู่ที่ใจท่านนั่นแหละ แต่ว่าจะให้เหมือนกันไม่เหมือน เพราะว่าบารมีสร้างสมมาไม่เหมือนกัน แต่ว่า ยังไงแล้วความสิ้นไปแห่งกิเลสก็มีอยู่ ไม่ได้เลือกชั้นวรรณะ ไม่ได้เลือกใคร ท่านไม่ได้เอาเปรียวฤทธิ์เอาเดชมาวัดผลกัน เอาความสิ้นไปแห่งกิเลส นี่แหละมาวัดกันว่าหมดหรือไม่หมด จึงพูดคร่าวๆให้ฟังว่า พระอรหันต์ไม่เหมือนกัน ทีนี้จะยกตัวอย่างพระโมคคัลลานะ ท่านมีฤทธาศักดานุภาพมาก สามารถ ดำดินบินบนห่อเหินเดินอากาศได้และเป็นพระอรหันต์ด้วย อดีตท่านเคย ฆ่าแม่ ตาย ตาบอด ฆ่าแม่ เป็นกรรมที่หนัก ฆ่าแม่ ทีนี้ พอ เกิดมาในยุค พุทธศาสนาพระพุทธเจ้ามาอุบัติท่านก็มาตรัสรู้ พระโมคคัลลานะก็มาบรรลุเป็นพระอรหันต์ แล้วมีฤทธิ์มากด้วย มีฤทธิ์มาก เป็นพระอรหันต์ ทีนี้ผลกรรมไม่ดี มันตอบสนองท่าน โจรก็พยายามมาฆ่ามาตีมาล้อมกุฏิท่าน ท่านก็เหาะหนีตลอดท่านก็ หายตัวหนีตลอด โจรทำอะไรไม่ได้ แต่สุดท้ายท่านก็มาพิจารณา โดยความเป็นจริง ด้วยเหตุด้วยผลว่าเอ๊ะทำไมทำไมเราโจรถึงมา ลุมมาฆ่ามาตีเรา ก็เลยนึกได้ว่าย้อนไปว่าโอ้อดีตเราเคยทำกรรมไม่ดี ผลตรงนั้นต้องได้รับหนีไปไหนก็ต้องได้รับ แม้แต่เป็นพระอรหันต์แล้วละจิตใจเหนือผลกรรมแล้วแต่ว่าร่างกายมันยังเป็นเศษของกรรมอยู่ ก็ต้องได้รับ จึงยอมให้โจรทุบตีตายเสีย กระดูกแตกสลายทำลายลง โจรนึกว่าตายแล้วท่านก็หนีไป หนีเข้าป่าไป พอโจรไปหมด โมคคัลลานะท่านก็ เอาฤทธิ์ท่านนั่นแหละประสานร่างกายให้เข้าสู่เดิม ไปกราบลาทูลลาพระพุทธเจ้าเข้าสู่นิพพานพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ตำหนิท่านก็ไม่ได้บอกว่านี่โมคคัลลาเธอเป็นผู้มีฤทธาศักดานุภาพเธอทำไมไม่เหาะหนีไม่หายตัวหนีท่านก็ไม่ได้ว่า เธอเป็นพระอรหันต์ยังไงท่านทำไมไม่หายตัวหนี ท่านก็ไม่ได้ว่าท่านก็บอกว่าเออ ท่านจะนิพพานที่ไหนล่ะ ท่านก็ว่าจะนิพพานที่โจรทุบตีนั่นแหละ เออตามสมควรและเวลาของเธอเถิด ไปนิพพาน ก็ได้ปรินิพพานเสียตรงนั้น นี่ยกตัวอย่างพระโมคคัลลาเล่าให้ฟัง นี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับจิตใจของทุกคนของมนุษย์ทุกคน นะ กว่าจะได้เป็นมนุษย์นี่ยากลำบาก แสนลำบาก เป็นผู้มีจิตใจสูงถึงจะได้เป็นมนุษย์ ครูบาอาจารย์ท่านว่า เทวดาเนี่ย เทวดาคือมันจะหมดอายุขัยได้นะเทวดาเนี่ย ไม่ใช่ คำว่าสวรรค์คำว่าเทวดาไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยบางคนสาธุขอให้ได้ไปสวรรค์อะไร สวรรค์ก็คือสิ่งพื้นที่หรือ แหล่งที่เพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสนั่นเองสนุกสนานเพลิดเพลินนั่นนี่คือ ภพของเทวดา เพลิดเพลินสนุกสนานสวรรค์นั่นแหละรื่นเริงบันเทิง มีขับร้องตีเพลงเหมือนกันนั่นแหละ นี่คือที่สวรรค์นะ <laughs> ไม่ต้องไปแบบว่าคิดโอ้สวรรค์นี่คงจะเป็น สิ่งที่แบบเลิศเลอประเสริฐแต่ว่าสวรรค์ก็คือที่ที่เราไปรับผลของความสนุกเพลิดเพลินนั่นแหละในสิ่งที่มีความสุขสบายนั่นแหละ แต่พอจะหมดบุญหมดอานิสงส์ตัวนั้นก่อนจะลงมาเกิด เออสาธุขอให้ไปเกิดเป็นมนุษย์เด้อ อวยพรกันนะ ให้มาเกิดเป็นมนุษย์ทำไมจะมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ว่าเราเนี่ยอยู่เป็นมนุษย์เนี่ยขอให้ไปเกิดเป็นเทวดา <laughs> คุยกัน ยังไงตายไปขอให้ไปเป็นเทวดาเด้อคุยกัน แต่ว่าเทวดาคุยกันกลับกันในทีนี้ขอให้ไปเกิดเป็นมนุษย์อยากไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เพราะว่าภพภูมิมนุษย์เนี่ยเป็นภพภูมิที่ ทำคุณงามความดีได้ง่ายที่สุด ทำได้สบายแล้วก็จะสามารถพ้นทุกข์ได้ด้วยนี่เป็นอย่างนั้น มนุษย์เป็นผู้มีจิตใจที่ฝึกได้ ถ้าเป็นมนุษย์ฝึกไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่มนุษย์แหละ ต้องเป็นอย่างอื่นไปละจะเป็นมนุษย์สเปโตเป็นมนุษย์ดิรัจฉาโนเป็นมนุษย์นิรโย เป็นมนุษย์สัตว์ดิรัจฉาโน เป็นมนุษย์เปรตเป็นมนุษย์ อสุรกาย มนุษย์หลายจำพวกนะ ถ้ามนุษย์อย่างเรามาศึกษามาปฏิบัติธรรมเนี่ยอาจจะเป็นมนุษย์สเทโวเป็นมนุษย์เทเป็นมนุษย์เทวดา เป็นมนุษย์ด้วยเป็นมนุษย์สเทโวด้วยนะ นี่คืออย่างเรามาทำอย่างนี้ดีไม่ดีอาจจะรู้ธรรมเห็นธรรมไปได้ก็ได้นะตามความเป็นจริงแต่คนที่ไม่ได้ สนใจอรรถธรรมไม่ได้สนใจบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ความดีความไม่ดี นั่นสงสัยจะเป็นมนุษย์สเปโต เป็นมนุษย์ดิรัจฉาโนก็ได้ มนุษย์สัตว์ดิรัจฉานไม่ไม่แตกต่างกันแหละร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าใจเป็นสัตว์ดิรัจฉาน เป็นอย่างนั้น จิตใจโหดเหี้ยม จิตใจ ไม่ใช่มนุษย์ถ้าเป็นมนุษย์สมบูรณ์ต้องมีใจที่สูง เป็นมีใจที่ฝึกได้ ฝึกได้ยังไงยอมรับฟังคำสั่งสอน ของ พระพุทธเจ้า ยอมรับคุณงามความดี ทำดีย่อมได้ดี กัญญาณกาลี กัญญาณังปาปกาลีจะปาปกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แล้วก็จะไม่หยุดนิ่งแค่นั้น พัฒนาความดีนั้นขึ้นไปอีก ทำอย่างไรจะพ้นทุกข์ได้ นี่คือมนุษย์ ไม่ได้เกิดมาเสียเปล่า ไม่ได้เกิดมาตายเปล่า บางคนเกิดมาหาอยู่หากินไป จะไปทำไมวัดน่ะ ทำงานขนเงินขนทองเก็บเงินเก็บทองให้มันมาก เดี๋ยวตายไม่ได้ทำนะ ไม่ได้หานะ จะหาจนตายนู่นนะ ก็อันนี้การหาเงินหาทองก็หาในชีวิตประจำวันแล้วก็ต้องทำ แต่ว่าให้ระลึกนึกถึงบุญคุณบุญธรรม เรื่องกุศลและบุญเข้าสู่จิตใจของตัว เพื่อจะเป็นเสบียงเป็นนามธรรม เลี้ยงจิตใจ อบรมจิตใจของตัวให้สูงขึ้นอีกต่อไป แล้วก็จะมั่นคงในคุณงามความดี ทำให้มันเป็นอัตโนมัติ ทำพอเป็นอัตโนมัติแล้ว ต่อไปมันทำเอง ไม่ว่าทาน ไม่เคยทำ มันทำเอง ทานเนี่ย มันจะมีวัตถุทาน มีอภัยทาน มีธรรมทาน ธรรมทานอย่างนี้ยกตัวอย่างก็คืออาตมานี่แหละ ยกธรรมทาน มอบธรรมทานให้แก่ญาติโยม นี่ก็เป็นธรรมทานชนิดหนึ่ง ญาติโยมได้ฟังแล้ว ไปบอกต่อแก่ผู้ที่สนใจ ไปพูดต่อแก่ผู้ที่ใคร่ในธรรม ก็เป็นธรรมทาน การให้ทานเป็นธรรม การให้ธรรมเป็นทาน และสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ทำไมถึงว่าชนะการให้ทั้งปวง เพราะว่าธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่ขาว มอบให้ใครถ้าสนใจนำไปปฏิบัติ ก็จะสามารถเข้าใจรู้ธรรมเห็นธรรม พ้นทุกข์ได้ นี่เป็นสิ่งที่ชนะ และอภัยทาน การไม่พยาบาทเบียดเบียนคนอื่น ให้อภัยกันนะ ถึงเราถ้าไม่ให้อภัยมันก็รุ่มร้อน รุ่มร้อนอยู่ที่จิตที่ใจนั่นแหละ ของเราเอง ไม่ใช่อยู่คนอื่นนะ ใจเรานั่นแหละเป็นผู้รุ่มร้อนเอง เดือดร้อนวุ่นวาย นี่เป็นทุกข์ เป็นภพชาติที่ไม่ดี แต่จิตใจของเรา วัตถุทานนี่ นี่ที่เราทำกันบ่อยๆก็คือวัตถุทาน วัตถุข้าวของเงินทองต่างๆ ที่เราทำ ทำตามกำลัง มีก็ทำ ไม่มีก็อนุโมทนา มีก็ทำ การทำนี่ก็เพื่อจะสละความตระหนี่ออกจากจิตใจและเป็นเสบียง เป็นผลที่ตัวเองได้ทำไว้ด้วย เป็นการเก็บด้วยนะ นี่เป็นวัตถุทาน บางคนว่าโอ้ยฉันไม่มีปัจจัยเงินทองไม่กล้าไปวัดหรอกอายเขาว่างั้นมันก็มีนะแปลกอยู่นะ คือคนไม่ได้สนใจ ไม่ได้ศึกษาแล้วก็ไม่ได้เข้าใจธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงไม่มีเงินมีทองมีข้าวมีของก็มา แต่ว่ามาทำด้วยจิตใจให้มันดีบางคนทำบาทหนึ่งสลึงหนึ่งหรือว่า ทำวัตถุนิดๆหน่อยๆแต่ว่าความตั้งใจนี่มาก ตั้งใจสูง ใจเป็นบุญปลื้มปิติอานิสงส์มันก็มีมากนะ อานิสงส์มากก็คือกำลังใจเรานั่นเองเป็นอานิสงส์ที่มากมหาศาล นี่แหละ ให้เราทั้งหลายได้พิจารณา โอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มอบให้ ไว้แก่ สาธุชนทั้งหลาย สัตว์โลกทั้งหลายได้พิจารณา แม้ท่านปรินิพพานไปแล้วก็ตาม สองพันหกร้อย กว่าปีแล้วก็ตาม แต่ว่า ธรรมะก็ยังอยู่ อยู่ทั่วไปไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ทั่วไป อยู่ที่สาธารณะ แต่จะ รู้ รับได้หรือไม่ได้ จะเห็นหรือไม่เห็น ขึ้นอยู่กับ ตัวของตัว จะน้อมเข้ามาสู่ตัวเองและพิจารณา นี่เป็นสิ่งสำคัญขอให้ท่านทั้งหลาย ได้พิจารณา พูดธรรมะเอาไว้เพียงแค่นี้ ต่อไปก็นั่งสมาธิต่อ